สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เรา จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ซาฟารีเวิลด์ครับ ส่วนนี้คือซาฟารีพาร์คครับ สามารถขับรถเข้ามาได้ครับ เป็นสวนสัตว์แบบ open ครับ สัตว์เดินให้เรา ชมใกล้ๆเลยครับ เราไปดูกันครับว่าเป็นไงครับ ตรงนี้เป็นนกนะครับ เขาไม่กลัวเราเลยครับ มองใกล้ๆเลยครับ ดูแล้วเป็นธรรมชาติจริงๆครับ บ๊ายบายครับ เด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ว่าข้างหน้ามีอะไรต่อครับ ไปกันครับ ด้านซ้ายของเราก็คือวัวแดงนะครับ สวยงามมากครับ มีหลายตัวมากเลยครับ ช่วงโซนด้านหน้านี้ครับ ห้ามเปิดกระจกครับ เพราะเป็นโซนสัตว์อันตรายครับ
ด้านนี้ก็เป็น ฮิปโปโปเตมัสนะครับ ยังไม่เห็นตัวน้องเลย ไม่รู้น้องอยู่ไหน โผล่มาแล้วครับดำไปอีกแล้ว แสดงน้องร้อนแน่เลย หรือว่าอายกล้อง ด้านนี้จะเป็นกวางดาวนะครับ เราละซ้าย นกกระจอกเทศ ด้านขวามือก็เป็นควายป่าแอฟริกานะครับ มาดูนะครับว่าน้องหน้าตา น่ารักขนาดไหน ในสวนสัตว์ ซาฟารีเวิลด์นะครับ ที่เราเข้ามาช่วงนี้เป็นโปรโมชั่นนะครับ ทำบัตรสมาชิก หนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่ง บาท สามารถเข้าชม ได้ทุกครั้ง ตอนนี้เราก็มาอีกโซนนึงครับ เป็นโซน Marine Park ครับ เป็นโซนที่เกี่ยวกับการโชว์ สัตว์ต่างๆครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเป็นไงครับ โซนนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยครับ ทั้งไทยแล้ว ต่างชาติครับ เราไปดูกันครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
โชว์ตังนะครับ โชว์ลิง
ก้มก้มไหว้ผู้ใหญ่ก้มเออ
น่ารักมาก
ยิ้มยิ้มอย่ายิ้มงี้ยิ้มงี้เห็นฟันดำยิ้มแบบนี้เออเนี่ยฟันได้เห็นฟันเออ
อันนี้เต่าชูกาต้านะครับ อันนี้สายพันธุ์อะไรครับ อ๋อ นกเขาไซบีเรีย ไม่ใช่นกเราใช่ไหมครับ นกเขาใช่ไหม นกเขาแมว <laughs> อืมฮัลโหล ฮัลโหล อืม น่ารักมากครับ เอานี่คืออาหารยีราฟครับ น่าจะเป็นแครอทครับ จะไปให้น้องเป็นไงครับ นี่ครับ เอาไปให้น้องครับ งับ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 เออ อร่อยไหมครับ งับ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  โอ้ย กินเก่งมากเลยหิวราคาน้ำลายยืดขนาดเนี้ยฮะ โอ้ย เออ ทำไมต้องแลบลิ้นด้วยล่ะครับฮะ อืม อันนี้มีน้องๆยีราฟมินิมาอยู่ตรงนี้เพียบเลยนะครับ <laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราพามาเที่ยว ซาฟารีเวิลด์ครับ มีทั้งโซนสัตว์ธรรมชาติ แล้วก็โซนสัตว์โชว์ครับ ในราคา หนึ่ง บาทครับ เป็นบัตรสมาชิก สาม ปีครับ ครบรอบฉลอง สี่สิบ ปีของซาฟารีเวิลด์ครับ เพื่อนๆทำได้เลยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องผมด้วยครับ เซียนต้อมตะลอนไปทั่วครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันครับ โอ้มีอบรมอีกเหรอ?